ชมครับมีรายงานว่าเครื่องบินส่วนตัวขัดข้องนะครับต้องมีการร่อนลงจอดฉุกเฉินครับกลางไร่มันฝรั่งของชาวบ้านนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับโชคดีที่ว่านักบินชาวแคนาดาครับแล้วก็เพื่อนที่โดยสารไปด้วยปลอดภัยครับ เครื่องบินเล็กรุ่น อาร์ วี แปด สีแดงเทานะครับได้ถูกจอดไว้กลางไร่มันฝรั่งของชาวบ้านที่บ้านหลวงตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับหลังจากที่นายเกรอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับซึ่งเป็นนักบินประจำเครื่องและก็นายมาตินอายุ ห้าสิบหก ปีสัญชาติแคนาดาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันครับแล้วก็เป็นผู้โดยสารนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินหลังจากที่ขัดข้องโดยตัวเครื่องด้านหน้าเสียหายแต่ว่านักบินแล้วก็ผู้โดยสารปลอดภัยครับ นายเกียรติศักดิ์เรียนวัฒนาผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินเชียงใหม่เปิดเผยว่านักบินนำเครื่องขึ้นเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีที่สนามบินจังหวัดลำพูนแต่ว่าขัดข้องเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีจึงนำเครื่องร่อนลงจอดฉุกเฉิน สำหรับนักบินนะครับก็มีประวัติเป็นอดีตนักบินของโคเรียนแอร์ไลน์ที่ผ่านมาก็นำเครื่องขึ้นบินทดสอบบ่อยครั้งไม่เคยมีปัญหาครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจึงต้องนำเครื่องร่อนลงจอดซึ่งก็จะมีการตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนต่อไปครับ